สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel แชร์ข่าวแชร์หวยประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดลีโอ Channel นะครับผม วันนี้ครับ วันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับก็มีแนวทางมาฝากเช่นเคยครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่สองของแอดนีโอครับที่ลงให้แนวทางงวดนี้นะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากหลายแนวทางเช่นเคยครับ ก็มีของคนไทบ้านลือลั่นสนั่นเมืองเลขลับเฉพาะกิจเลขวิ่งเลขรูดมีมาฝากครบครับ ในคลิปนี้ครับผมขอให้ทุกท่านรับฟังให้จบนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คนไทบ้านกันเลยครับงวดนี้นะครับคนไทบ้านครับอันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ของคนไทบ้าน ของคนไทบ้านนี่ก็ให้เข้ามาตลอดนะครับมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างเล็กน้อยนะครับ งวดนี้ครับของคนไทบ้านก็ เลขสวยเลยทีเดียวนะครับ เลขสวย เลขสามตัวก็มีครับสี่ห้าสองนะครับ กับห้าหนึ่งสี่ครับซึ่งว่าสวยมากเลยครับสี่ห้าสองกับห้าหนึ่งสี่ครับ ห้าสองนี่แอดชอบมากนะครับตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะครับห้าสอง ส่วนห้าหนึ่งสี่ก็เอาคิดง่ายๆคงเป็นเลขวาเลนไทน์นะครับ ส่วนเลขสองตัวก็มีห้าสองนะครับกับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดเก้าห้าเจ็ด ก็อย่าลืมไปกลับกันเอานะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับแอดสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถามว่าแอดชอบตัวไหนแอดก็ยังชอบห้าสองกับหนึ่งสี่เหมือนเดิมนะครับ แต่มีแว่วๆมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ว่า หลักหน่วย ห้านะครับบนห้า กับกระแสล่างสี่ ยิ่งเข้าทางแอดไปใหญ่เลยครับก็แอดชอบไปที่ห้าสองกับหนึ่งสี่นะครับ ห้าสองกับหนึ่งสี่ ซึ่งก็สวยงามเลยทีเดียว งั้นเรามาต่อกันที่ลือลั่นสนั่นเมืองกันเลยนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนี่ก็โด่งดังมาตั้งนานแล้วนะครับลือลั่นสนั่นเมือง ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ช่วงนั้นที่แอดถูกก็ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับเข้า สามสี่งวดติดเลยนะครับลือลั่นสนั่นเมือง มางวดนี้ครับ ให้มามีสองสี่ ห้าสาม แปดสี่ สองห้า ห้าสี่ แปดห้า ก็เลขสวยเหมือนเดิมครับ เลขสองห้านี่นะครับ ก็อย่าลืมครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ครับไม่ต้องซื้อเยอะครับซื้อแค่ตามที่เราชอบแค่นั้นนะครับเราชอบตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นเลยครับทิ้งไว้ครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อทุกตัวตามทุกตัวนะครับเรา ถูกกับใครเราก็ซื้อกับคนนั้นแหละครับ ก็ชุดนี้แอดชอบที่สองห้านะครับ สองห้านะฮะสองห้า กับห้าสามนะครับ แอดส่วนมากจะซื้อ หวยไม่ค่อยหลายตัวนะครับซื้ออยู่แค่นี้นะครับถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับที่ห้าสามกับสองห้านะครับอย่าลืมกลับกันเอานะครับ ห้าสามกับสองห้าของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ย้ำนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ ก็ ชอบไม่ชอบก็ แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็แอดเอามาสปอยให้ฟังให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับมาต่อกันที่เลขลับเฉพาะวงในเนี่ยครับ เลขลับเฉพาะวงในงวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับบนแปดศูนย์นะครับให้มาสี่ตัวนะครับ งวดนี้ครับ ดูกันเลยครับ อันนี้บนล่างเลยนะครับ ให้มามีเลขทั้งหมด สี่ชุดครับ ไม่มากไม่มายนะฮะ ก็มีห้าหนึ่งครับผมห้าสองหกหนึ่งหกสอง ก็ไม่ต้องถามแอดหรอกครับว่าแอดชอบตัวไหนแอดก็ชอบห้าสองนี่นะครับ ฝังใจมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับห้าสอง จัดไปครับ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าชอบก็ใส่ไปครับไม่ต้องตามแอดก็ได้นะครับใส่ห้าหนึ่งหกหนึ่งหกสองไปก็ได้ครับแล้วแต่ครับชอบ ก็ว่ากันไปครับผม นี่ครับมาดูของบ้านไผ่เมืองพลบ้างครับทีนี้ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ให้มานี่ครับ เหมือนกันปิ๊บเลขแต่ละคนครับวางแนวทางมาคล้ายๆกันนะฮะก็ให้สี่มาครับก็มีสี่สองครับสี่สาม สี่หกสี่เจ็ด แล้วก็ห้าสองห้าสามห้าหกห้าเจ็ด แต่เลขที่ของ บ้านไผ่เมืองพลที่แกชอบแกชอบสี่หกกับสี่เจ็ดนะครับเห็นไหมครับลูกศรแกชี้ให้นะฮะแกชอบตัวนี้นะครับ ส่วนแอดก็ยังชอบห้าสองเหมือนเดิมนี่นะครับ ก็อย่าลืมห้าหกนะครับห้าหกเลขพศนะครับหกห้าก็อย่าลืมกลับกันเอาครับไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาฮะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่านแค่นั้นเองครับแค่แนวทางนะฮะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะออกอะไรนะครับ มาดูของอนัทป่าตองบ้างครับ นี่อนัทป่าตองให้ห้าสี่หนึ่งนะฮะห้าสี่หนึ่งห้าสี่เอแล้วก็ ห้าหกหนึ่งนะครับ เลขสามตัวแกก็มีแค่นี้นะฮะเลขสามตัวส่วนเลขล่างแกเจาะมาที่เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า กับสามเก้า เจ็ดเก้ากับสามเก้านี่ก็สวยงามเลยนะครับเจ็ดเก้าสามเก้าส่วนเลขสามตัวนี่ก็สวยครับสวย ก็อย่าลืมนะครับไปหาลอตเตอรี่ทิ้งไว้ครับเผื่อถูกเลขท้ายสามตัวหรือว่า ถูกเบอร์ใหญ่รางวัลใหญ่นะครับ เจ็ดเก้าสามเก้าก็ให้มาน้อยก็ถ้าเราชอบก็จัดไปครับ เจ็ดเก้ากับสามเก้าเนี่ยก็อย่าลืมกลับตัดกันเอาครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับย้ำครับเป็นเพียงแค่แนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นครับแอดไม่สนับสนุนให้ไปเล่นหวยใต้ดินนะครับถ้ามันแพงเราก็ซื้อไปครับซาวคูณซาวนะครับ ชั่วโมงนี้ฮะ ที่พึ่งอย่างเดียวแล้วฮะ มาดูอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายรูดสี่นะครับ รัฐบาลไทยครับรูดสี่ ก็สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าฮะสี่สี่ เลขเบิ้ลคงไม่มาฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สายรูดครับรูดสี่ครับแต่แอดก็ชอบสี่นะงวดนี้รูด แต่ไม่รู้จะสี่อะไรสี่หนึ่งหรือสี่อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละสี่สองก็ดีนะครับ ก็ฝากติดตามกันไปครับผมก็ คลิปนี้ก็คงจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีมีชัยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แอดดีโอด้วยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีชัยนะครับทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นไปตลอดทั้งวันขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังดูจนจบนะครับ ก็ขอให้เฮงเฮงปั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 งตลอดตลอดยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสาธุสวัสดีครับ